บ่ท่านได้มีผัวสันบอกครับ
บ่ค่ะ
พอดีพอดีข่อยก็บ่ทันได้มีผัว
เฮ้ย
นะ
ใส่คำว่าบ่ถือ
แม่นบ่
เขาเป็นผู้ชายเขาต้องใส่คำว่าบ่ท่านมีเมีย
เออขอโทษข่อยก็บ่ทันได้มีเมียปากข้างซ้ายมันลุยไป
เออ
บ่ไปยังหรอล่ะ
เว้าผิดเอาไหมก็ได้เนาะ
เขาเว้าผิดจังซี่เขาก็เว้าไม่แต่ก็จะเป็นหยัง
ได้ลูกเจ้าคนละละ
บ่ท่านได้ลูก
ใส่ห่วงบ่
บ่
คือบ่มีลูกซั่นน่ะ
ต้องแต่งงานซะก่อนจังมีลูกโอ้ยเจ้าถามลัดไปทั่วทีบทั่วแดนเว้ยข่อยบ่เคยเห็นเด้อลูกเกิดก่อนพ่อ
วดว่าเนี่ยพี่
มีติลูกเกี้ยวพ่อไปเรียนวัดไงหัว เว้ย
แต่งงานแล้วจังสิมีลูก
เออ
เนี่ยบัดข่อยบ่แต่งงานข่อยคือมีลูกกันน่ะ
ลูกยังวะ
ลูกตาเนี่ย
ลูกเลี้ยง โอ้
โอ้ย ผู้ใดก็สิมีคือกันเพิ่นตัวคนบอกสันเนาะ
เราบอกคือลิเกนี่เว้ย
เป็นโสดอยู่ที่สนะ
เป็นโสดแล้วเว้ยเราเป็นโสดทั้งแทงจะหินนี่แล้ว
โสดจังมือแล้วล่ะ
ก็จะ คนมาท่านได้แต่งงานเขาเอิ้นเป็นโสดเหรอจ๊ะบ่เป็นโสดไปแต่มือเกิดจนเท่าเดี๋ยวนี้
แม่น
โอ้อันพ่อกับแม่ได้จะคนแล้วล่ะ
โอ้ยหามึงเออ บอกไปตัวแดงไล่ไปทั่วทีบตัวแดนจอย
ฮะ
แนะนำเดี๋ยวเขาเถียวามานะกันกับหมู่เฮากูหากินใส่มึงกูอายคนกูอายคน
บังเพิ่นขวดผมกันไว้พุ่นล่ะ ไง
นะ
จะสะฟ้าวสะฟางลาเริ่มต้นให้มันดี ถามคนมันต้องมีจังหวะถามอยู่ในกรอบอาสิบอกให้เอาบุญนั่นล่ะเด้อ
เออ
เขาต้องถามว่าลาบ้านอยู่ไส ปีนี้อายุได้จักเทือแล้วเขาจะ ยัง
อายุจักเทือจังไหน อายุจักปี
โอ้จักปีแหม
อายุจักเทือ งอกลวงทงเอ้ย
มีพี่มีน้องนำกันจะคนละละ
เออถืออยู่นี่
ลูกสาวเดียวค่ะ
ลูกสาวเดียว
ค่ะ
ลูกสาวเดียว
โอ้ยแขนโจดโกด
เขาเอิ้นนี่ล่ะลูกกกนะ ไม่ยังไงแขนโยโกไม่ยังใส่
เฮ้ย
เอา
ก็บอก
มูลมั่งสังขยา
โอ้ยผี
นี่มันก็บ่ถืออีกอะ
ฮะ
มูนก็ต้องใส่ว่าคำว่ามูนคอนลูกสาวผู้เดียวเนี่ยสิไปแขนโจดโกดจังไง ง่วงเจ้ามวกหวกนี่แม่
ที่
โอ้ย
อันมาแต่ไสละละ
มาแต่บ้านเลานาดีจังหวัดขอนแก่นค่ะ
สาวขอนแก่น้
โอ สาวขอนแก่นตัวไหนแม่ อันบ้านเลขที่เท่าไหร่
เออบัดนี้ถามถือบัดนี้
บ้านเลขที่ 97ค่ะ
ทับเท่าไหร่
ทักเนี้ยทับย่ำท่านมี่ค่ะ
บ่ท่านไหนมีทับติ
ค่ะ
พอดีพอดีเขาจะมาทับให้เด้อ
โอ้ยกวาดจะบาดแน่ ทับหยังเบาดีๆนะ
เอาทับบ้านเลขที่ที่อยู่แล้ว
หมอแล้วไปกันว่าจะมาทับอันนั้น
ทับหยังอันนั้นน่ะ
บ้านเลขที่นี่แหละครับ
สองเท่าละสิกากันย้อนทับเรียบเนี่ย
ปาดกำปั้นจังกระบุงนี่ไหม มันบ่ได้ตีนี่มันว่างลงซื่อๆข่อยก็สลบผู้เล่นน่ะ
ละ อาจจะว่าท่านมาสิเถอะเลย
บ่ตบมือบ่ได้ที่เว้าน้ำคน ว่าสิบ่หามว่าสิบ่ถามเนาะมันเป็นจังไดบุข่อยเลี้ยวไปมันเคี่ยงจังไดดอก
โอ้ยขันบ่ตบมือข่อยว่าบ่ออกได้แล้วน่ะ
ฮะ
มันออล่อออล่ออยู่ในหัวข้อเนี่ยขันตบมือปั๊บสิมันจางปังเลยเดี๋ยวนี้แม่ นี่แหละเขาจะว่าเคยบังเว้าแล้วเนี่ยเคยบังเว้าแล้ว
แต่สัมพ่อมันเว้าผิดเว้าถูกแต่ที่แรกต่ำหน้าต่ำหลังมันบ่ได้ตบมือ
แม่น โอ้
แมนแมนแมนอยู่
แม่นแม่น
ข่อยไปยามบ้านแล้วเถี่ยวนึงแล้วกำลังหาปลาเข่ามากินข่อยก็ขึ้นไปตั้งเฮือนพอดีแล้วกำลังจำปนอยู่เดี๋ยวค่ำเขาจำมันสิข่อยไปถามจิล่ะ
เออ
กินเขาก็ยังละไงว่างปลาบดกับปนตะพีปะนะ
เว้ย
กำลังสิจับคำปนคำนี้ข่อยไปถามต่ออีกปนยังละว่างปั๊บอีกปนปานละล่ะปะนะ เอาไปเอามาค่ำเขาค่ำนั้นมันมีโอกาสได้ขึ้นจากถ้วยปนเลย ผู้วยยขาวจานพันเต็มปนเลยว่ะ
ปานปนข้าวสาร
จังหูว่าเล่าตบมือตะกอนจังเว้าได้ ดูกระดูกขยันก็ขยันเลยเพิ่นนี่หาอยู่หากินมันแค่นี้นี่
สิแมน บ่
ว้ายไล่นกขุมมาหาตั้งแต่กลางซิ่งนี่
นางกระติกฟาดตับเลย
บ่แล้วมือหยุมน้ำปลาหยาเศร้าไปเลยเลย
โอ้ โอ้โห
หาปลาคือกันบ่ต้องไปตึกแห
เฮ็ดจังไหนพี่
เอาตั้งแต่ของไปแต่ใส่อย่างเดียวงมไปแล้วน้ำเงาไม่เงาอะไรนั่น
ปาดมาเก่งเลย
เขาเอิ้นว่าคนมือกาวจับถือปั๊บป่าบ่มีดินหลุดจับปั๊บ ข่อยไปเห็นตัวหนึ่งปลาตัวซ้ำแขนนี่กำลังสิจับยัดเข้าของ ข่อยก็เลยถามแต่เลยนี่ มันปลายังเลยให้มาโตใหญ่แถวนั้นว่างปุ๊บแล้วปลาคอตัวพี่ปะนะ
โอ้
ปลาตัวนั้นหลุดเพื่อลงน้ำแล้วเลย
โอ้ยมาถามยังสิใช้ของเว้ยมันก็เสียเลิกตัวฮะนี่แม่ บ่
ปลาซิ่วตัวเดียวก็ไม่ได้เข้าของเมื่อบ้านนะ
ได้จักตัวมันน่ะ <laughs> ล่ะจะสิว่าสันว่าสิตัวเด้อ บ่มันอ้ายคันน้ำชนะเจ้าของเด้ แต่พัดอ้ายเกิดได้ไงมานี่นะไก่เมบ่เคยหลอดตารางจ้าเสียน้องเอ้ย
ปาดมันคือบ่หลอดเฮ้ยไง
มันหลอดบ่ได้อ้าย
บ่มันเจ้าล้อมสังกะสีไปเตียเอา
บ่เห็นก็จิตขี้ดิน
แต่ ที่ว่าแบบนั้นบ่ว่าตั้งแต่ไกลแล้วแต่ขี่กันขากยังไงคนบ่ลงเลยเลย
ลาเอ้ยอ้ายนี่ปอดอ้อยซ้อยเสมออ้อยกลางกอเด้กาบกะบ่ฮอนอน้อยกะบ่ซ่อนสู้สิซ่อนเมียบักอ้ายกะบ่มีนางเอ้ย
เห็นว่าเป็นที่ยืนยันได้เลยว่าพอโตมือปั๊บแต่บังมาย้ายเลยไหลย่วยย่วยเลยซ้ำเป้งน้ำเลยว่าละละเลย
ลาเอ้ยอ้ายนี่ไส้ไส้เท่บ่มีเฮมาเกมเด้บ่ได้หัวแซมง่าดังเขาทั้งพุ่นตัวน้อง
เป็นคนบ่มีมารยาทแต่อ้าวเจ้านั่นแหม บอกว่าไปซื้อๆที่ซี่ใส่ผู้นั้นซี่ใส่ผู้นี้มันเดือดร้อนติล่ะ
เอาข่อยบ่ได้บักแม่หนามือสีใส่ไผเด้อล่ะ
บ้าบอกจังข่อยบ่แน่มือเจ้าแท้ แสดงว่าหวงสาวสติหวงให้หยังป่าอยู่น้ำป่าเพิ่นป่าโตแฮเพิ่นได้หมานเก่าไปที่
เอา
บ่มีมารยาท
บ่ได้หัวแต้มง่าดังเขาทางพุ่นมือเจ้าสี่มือจะความหัวข่อยตกถึงหัวเอาจอยปอกรถ เล่าแค้นปากบ่ได้เลยเห็นบ่นี่
มันบ่แม่นหมดเจ้าเข้าใจผิดได้เลยเนี่ย
โอ้ยบ่ผิดเราข่อยแนมเห็นอยู่อ่ะ
เบิ่งมือข่อยในตีแล้วบ่ได้หัวแซมงานดังเขาทั้งพุ่นข่อยเฮ็ดไปแต่นี้
เอา
ทางพ้นใส่เอา
โอ้มันงอไปจังซั่นละเว้ยไปจังซี่ละเว้ย เดี๋ยวคุ้มกันไว้ก่อนเดี๋ยวฟังสักก่อนไอ้ฟัง โอ้ยเนาะ เจ้าฟังเหตุฟังผลสักก่อน ไม่ได้หัวแก้มง่าดังเขาทางพุ่น หลังโลกหนังพุ่น
หลังโรงหนังพุ่น
สี่แยกพุ่นล้านเขาต้มโฟน
ข้าวต้มพุ่น
โต้ลุ่งพุ่น
บ่ มึงยังยุ่งกับทหารเก่าเลยตายเลย
อาเลือดทหารน้องเข้มข้นก็หลอกก็เรียกแต่ ขนาดเท่าจนปานนี้ลุกขึ้นได้คำหัวเขาลุกเลยนั่น
บ่
โอ้ยยังสูอยู่พุ่นอ่ะเอารูปหลังกันค้นหักป่ะเนี่ยเอา นั่งซ้ายนั่งซับเป่ากับเป่าซื้อๆเนาะดนตรีดันมาหัวงอกเขาที่ถืออีก โอ้ยเอาไงค่อยขอร้องน้ำหลายๆจะใส่มือซี่จังที่ต่อเอาคอยขี้ข้านลบเก้าอี้น้ำ ย่อยได้ใส่หมวกกันน็อกมาเล่นโถเล่นดนตรีนี่ไหม
รถวาเนี่ยพี่
ตบแต่มือก็เหลือกินแล้วเอา
จักมันยังเสื่อนเท่านี้ก็ได้
จักโอ้ย
เว้ย ลานางเอ้ย ได้ยินคำโบราณเพิ่นว่าบ่ลา เอาสาลาเอาผัวมาเลี้ยงแม่เป็นสาวแก่ข้างบ้านเขาจะเอิ้นหน้าผากบานนะจะบอกให้
เอ้า มันคือจังคำล้นวางหวังสีแต่ว่า
เอ้าอันนี้คำใหญ่หวันวางล้นเลยเนี่ย
โอ้
ละ ยะสวาสันวาสิเถอะเนาะ เว่าแบบลูกผู้ใส่ตรงไปตรงมาแล้วเนาะบ่ต้องอ้อมค้อมละ เอาข่อยซะ
ตรงกับตรงโพด สัมฟาดฟุตบอลแท้ขางฟ้าฟงมาถือเจ้าของบุบตัวไปนี่แหม่
เอาซะ
บ่เอาดอก
คือบ่เอาข่อย
จักเสียวจังใดล่ะเนาะเจ้ามีเมียแล้วแม่
เบิ่งมองไหนว่าข่อยมีเมียเอา
หูเจ้าได้ย่านกระดอก
เอาหูย่านนี่เสียพระเจ้าตัวนี่แม่
วะพระเจ้ายังสมาสิงานข้างเดียว
เอาพระเจ้าข้างเดียวเว้ย
เขาว่าแสดงตอนว่าเจ้าบวชเจ้าต้องแถหัวเครื่องนึง เครื่องนึงไว้แต่เหตุบาปคือหมายความว่าไว้ทะลักถวยวัดก็กินข้าวแรงแม่นบ่
ที่มาหาเว่าละ
โคตร
มาหาเขารักถวยวัดถวยว่า
เป็นฉีกขโมยเถอะบ่เลย
นี่มูบวชพร้อมกันเตี้ยตีกองนี่ เตี้ยเว่าสู่ฟัง
รักแต่บักเตี้ยที่ล่ะ
ว่าจะคำมาแรงมาว่าแต่โอ้ยคุ้มผ่าผืนใหญ่ๆเสียแล้วถวยซ้ำน้ำมาก่อนพ้นใจน้ำร้อนนี่ปุ่งปุ่งย่างดังสวดสวดหมาเฮาเป็นฟอดไปเลย
เขาบ้าน
ลักเอาถวยเอาซ้ำไปไว้บ้านของ
โอ้ยมาสังหาขายหน้าขายตาน้องนุ่มมันเลยนี่แม่
บ่ขายดอกข่อยเห็นพอแห้งเราไปเบิ่งอยู่เฮือนแล้วกี่ว่าถวยบ่ว่าบวงบ่ว่ากะละมังบ่ว่าเหยียกน้ำบ่ว่าโถ
ไงบาปได้ล่ะ
เนาะเนาะคนก็สิว่ากูละเนาะหั่นเนี่ยเนาะ
บ่ว่าจังได๋ว่าพอแห้ง
เจ้าสังเกตบ่ไหนว่าถวยวัดเอา
มันมีเครื่องหมายตัวเขาเจ้าเขียนว่าแหวนไว้ใต้ก้นถ้วยก้นบวงเมิดนั่น
ว่าแหวนอักษรย่อเขาได้ไหม
ย่อมาจากไส
ว่าใหญ่ได้ไหม
โอ้ยบอกว่าไงเอ้ย
เลียนมาแต่ไสวะ
เลียนมาจากไสวะโอ้ยเขาว่าสันผู้ใดก็สิตู้ได้ตัวสัน ดีเตี้ยว่าเตี้ย ฮะคือกันนะกูก็สิตั้งท่าคือกันนะวะ
แม่นอ้ายแม่น
เฮ็ดบุญหาพ่อเฒ่ากูนี่ละขนถวยมาจากวัดกูก็สิวอหน่องคือกันนะวะ
ข่อยก็สิไปแตะเช้าเลยมื้อนั้น
ว่า
ข่อยสิไปเถียงเอาของวัดของผมนี่วอจอยนี่ฮ่า
เข้าได้แล้วไปปั่นกันอยู่บุญนอศาลาบุญนอ
ละ
ทางบ้าน
อย่าไปสนเสียงนกเสียงกาเฮาเว้ากันเป็นกันในเฮา เจสว่าสันวาสีสเนาะคันได้กับอ้ายนี่อ้ายสิผ้าหางผ้ามีเด้ผ้าเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านหลายอ้ายสิผ้ายายมาทำงานอยู่ในกรุงเทพฯลาเอ้ย
มาเฮ็ดหยังสมาสิรวยมีเงินล้านไว้เถอะละเอา
มาหาไผ่ปิ้งขายอ้าย
โอ้ยอนาคตมาเป็นแต่สดใสแห้งแต่หามเอ้ย
ฮะ
ก็บ่ถามข่อยเนาะข่อยเห็นพอแห้งแล้ว
เห็นหยัง
พอใหญ่หนึ่งเมื่อวานนี่
เป็นหยังล่ะ
ฝนตกลิ้นน้ำนางขายอยู่ฟุตบาทนั่น นางกำลังสิขายหมากัดกันมาจะใส่บัว ไล่กันมาจะมาขวางกระยังใครเราไม่ซาซ้ายไปหมด ฟ้องกับฟ้องทั้งเงินฟ้องลงไปบนรถเมล์มันแลนเหยียบมุนหมดเลยเนี่ย
โอ้ยจะแบบกำ
เรานั่งไห้อยู่ข่อยขึ้นเลยตนข่อยจกทุนให้เราไป40-50 บาทพุ่น
โอ้ยก็จะไปขายมันก็เป็นนอกไปขายไก่หมาเว้ย
ไปสิวจะว่าทางหมาแลนกัดกันมาหัน มันบ่แบ่งเขตไปเด้เดี๋ยวมันเป็นลู่ไผลู่มันเด้นั่นหมาบ่นี่ไม่ฟังแต่ว่าหมาอันโถ่เว้ย
มันเป็นแข่งกีฬาดิที
เฮ้ย
บ่เป็นหยังน้อง
เฮ็ดได้เอา
เขาต้องอ้อมค้อมกันนั่น
อ้อมข้อมแบบไหน
คอยเสียเจ้าถือเสไล่หมาก็ได้คอยเป็นผู้หาน้ำก้นก็ได้
เบ้ยเต็มใจไปไล่หมาอยู่ที่ละนั่งถึงหมาว่อมากกว่าผัวกับเมียไปคนละทางอีกแล้ว เอาข้าสิเต็มใจไปกับเรากับบ่ได้ว่า
ละ เอาข่อยซา
บ่เอาดอก
เนี่ยตีบนไหนตีไอ้บนไหนตีว่าไอ้ผู้ใหญ่ก็จะบอกคนดีกับคนดีคนดี
พูดล่ะ
ตีละเนาะ
ตียังไง
หน้ากะย่าน
อะ
หูกะย่านข้างกะย่าน
ห่วย ขันเจ้าสิตีสั่นมันก็บ่อึดแล้วตั้งแต่แนวยันแม่เนาะ
แม่หยังเอกแม่หยังเอกย่านแม่หยังเอก
เอาเสียกะยันเนี่ย
แม่นอยู่ดอกละ เจ้าเบิ่งเบิ่งจังไหนเบิ่งคนผู้ใหญ่นุ่งเสียพื้นใหญ่มันก็ย่านตัน นี่ท่านผู้ใหญ่ปานนี้ไปซื้อเสือเด็กหน่อยมานุ่งมันก็สิแค้นตักอาก็จังแบกแหลมทงมาจังซี่ตะเลย
อ้ายมันคนผู้ใหญ่ตัวละ
แมนยี่ดอก
เสียกะใหญ่ โตกะใหญ่เด้
แมนความเล่า
ขากะใหญ่
เฮ้ย
ใหญ่กะใหญ่ยังวะ
เฮ้ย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 
ไม่ยังอีก
เอากางเกงกะใหญ่หน่อย
เฮ้ยเอา ข่อยฟังอยู่นี่มันเป็นจังไดบุผู้สาวเขาคือสิบ่มักเจ้าดอก สิบความเศร้าความเขาก็บ่เขาหูเขาคำหนึ่ง บ่ได้ยินบ่โบราณเพิ่นว่างัวควายบ่กินหญ้าแม่นสิคมกับเขาหักหมูบ่กินห้ำแม่นสิตีกระดังเวอร์
ตัวยังเห็นบ่ได้ตีมันได้ล่ะ
ความหมาย ข้าเจ้าบ่เต็มใจจะไปบังคับข้าเจ้าเถาะ เล็ดโตนอ่าวจอยเนี่ยฟังทั้งนั้น ล่อคิ้วว่างอยู่เลยนั่น
ถ้าจีบสาวสมอเด้อ
ถ้าจีบสาว
โอ้ยจักเด้อฮะเนี่ยบ่จักว่ารถห้างสิมาต่อทะเบียนเบียนไม้น้ำมูฮะเนี่ย
ต่อไปสละพ่อได้แก้เขาแก้น้ำ
โอ้ยเป็ดมันข้างบ่อื้อซาขันปานนั้น
เฮ็ดข้างมังอึกก็บ่พอสิคุ้มดอก
แน่น
หกเฮือนหกสั้นซื่อๆมันบ่ได้แก้เขาแล้วว่าไว้แต่แก้แนวสีเขาก็ได้แล้วว่า
เอ้ย เออแมน
สมือคนมันบ่ฟาดเขานะ
เอ้ย
แก้เครื่องสีเครื่องปั้นไปรถสบายดีแล้วว่าเอาแต่คัดสีมันก็พอแหละ
เอ้ยเจ้าคือหูจักคักได้ <laughs> อ้าย เสียน้องนี่เด้อ
ข่อยมันตั้งสนับสนุนคนอยู่ตัวผู้เฒ่าเพิ่นว่าเฮ็ดบุญกฐินหากองกระสู่หาลูกหาเมียคนบ่ได้มันได้กุศลหลายคือสิตายจัง
เอ้ยอดว่าเนี่ย
ว่าแต่ผู้ใดเฮ็ดถือในทางที่ถือที่ควรโอ้ยข่อยสนับสนุนเจ้าเอาข่อยบ่มักแต่คนตั๋วคนตอนละ
เออ ผมบ่ตัวหรอกพี่
ท่านคนตั๋วคนอย่ามาคบกับข่อยหนีไปไกลๆเลยแว่ของเฮือนข่อยข่อยยังบ่ให้กินน้ำได้ฮู้จักว่าตั๋วนี่
ครับครับ เอ้ย
กล้าเว้ากล้าได้กล้าเสีย
ครับ
เอาโลดขาดเขินเงินทองมันนอนรู้ลับๆอยู่กับป้าปุ๊กยืมโลดยืมข่อย้นั่น
โอ ยขอบคุณล่วงหน้าเด้ออีพออายพี่เอ้ย
<laughs> เอาไปโลดข่อยบ่นั่นดอกนับหนุนเมื่อน่ะ
นับหนุนเด้ออย่ามาสะกองมาได้เบาเด้อ
เออเอา เว้าแล้วก็รับคือเก่าน่ะข่อยนั่น
ต้องรับดิบ่รับก็ได้เจ้าดิ
บ่มคนสิไปลืมความเว้ามังง่ายปานนั้นเลยเลย คนเฮามีสัจจะตัวเอา
ลา
คือกันกับน้ำไหลทมออกจากปากเสียวขึ้นบ่ได้หรอก
บ่ขึ้นบ่ได้
ผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่อยู่ดีๆนะ
คือมัน
ไทบ้านเขาสิเสียก็เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ข่อยว่าเป็นซื่อๆซะ
พี่เนี่ย โอ้ยอย่าเป็นนะพี่มันยากเด้เป็นฉีปากคนนี่สิดอกดีไปได้เขาก็มาว่าเขาดี
ให้ไร แมนอยู่แมนคนเจ้านั่นนะ
เป็น
เมียข่อยก็ว่าคือกัน
พี่เนี่ย
คันเป็นผู้ใหญ่บ้านมันยากหลายอย่างหลายแนวเป็นขี้ปากขี้พ่วงบอกก็เฮ็ดดีไปได้ก็บ่ว่าดีดอกอีหยังอีหยังว่าซั่นสมงบประมาณว่าท่านมาจังซี่ไทบ้านมันเรียกร้องก่อนจังซี่จำเป็นเขาจะต้องได้จกเงินออกก่อนแต่ปะนักหาว่าเฮากินน้อยกินใหญ่อยู่เด้มีส่วนนั้นส่วนนี้ตัวเศษเลยเป็นจังซั่นจังซี่หลายปากหลายความเลยข่อยบ่อยากเว้าก็ยังว่าที่แรกข่อยว่าสิเป็นอยู่ดอกสมัครว่าหันเลยเขาเจ้าส่วนข่อยสมัครข่อยว่าสมัคร เจ้าบ่มักน้ำข่อยสิเอา <laughs> พอบอกแปลกเป็นหยัง ไม่หยัง
เศร้าเว้าแล้วบ่
เศร้าหรอก
เศร้าเป็นเศร้าเด้อ
เออ
ศูนย์ขึ้นบ้านนี่บ่ได้ว่าผู้ใดเด้
<laughs> ข่อยเจ้าว่าเจ้าศูนย์อยู่
พี่ คือมัน
เศร้าและล่ะ
ห้วยเอาหนีเนี่ยนะผู้ใดอยู่ซื่อๆมาถอนนี้หนองไว้ผูกไว้เนี่ยเป็นตาสั่งอีหลีเท่าตาเตีบนี่แม่
แต่ก็อยู่ซื่อๆได้แหละ
อย่าเบาอยู่ซื่อๆอย่าเบา คนแนวนี้ก็มีตีก็เห็นแต่เพียงว่าล่ะอยู่ซื่อๆ
โอ้ยข่อยก็หาวอยู่พ่อ
หาวเจ้าจะมาหาวไก่ไข่ได้ที่ หาวเฉียดปริมณฑลแย่ไว้เจ้าเลย
ท่านเอาไปเลยเนี่ย
บ่
จะได้ตู้กิน
พี่นี่มีเมียเราได้ล่ะ
โอ้ยยายพี่เถอะพอเอ้ยกูขั้นเขียว ผีซะไปผีซะ
อีหยังก็ตามพี่กลับเมื่อบ้านพี่สิไปป่าผู้นั้นมาแต่งงานกับเจ้าคอยมักเจ้าหลายแล้วล่ะเด้อ
มองนี่ฟังบ่ขึ้นขี้หนูกู หาขี้ไฟมึง
ฮะ
ขึ้นต้นดีดีปะนั้นรับปากเขาว่าสิบ่ต้มบ่ตัวเขาก็ซ้ำต้มซ้ำตัวเขาตัวนี้
ต้มใส่ตัวใส่เอา
มันตัวห่างวางสั่น
ฟ้าใส
พี่มีเมียเลยเด้ขึ้นต้นงามที่สุดแต่ว่ามักเจ้าหลายข่อยที่กลับไปป่าเมียข่อยพะนะ
ก็แหงเบ้าความจริงปะนั่นตัว
ความจริงพี่บ้าทีหากินปันพ่อใหญ่แหวง
พ่อใหญ่แหวงเป็นอย่าง
ออกจากบ้านปั๊บละเมียข่อยตายเลยตัว ท่านบ่บอกจังสันยานผู้สาวบ่บอกน้ำนั่นสิ
แม่นเยอะ
กลับไปฮอดบ้านเมียป่วยอีหลีเห็นบ่ล่ะ
เอา
ทั้งที่ฮักกันอยู่ที่ก้าเว้าจนปลากินพริกกินเกลือเอาเอ้ยซ้ำสาบซ้ำแซงเขาอีกอย่างหนึ่งเขายังอายุหน่อยอยู่สมมุติว่าได้กับเขาอีหลีเจ้าก็ไปพ่อผู้สาวผู้ใหม่เจ้าก็จะปาเล่า
บ่ ป่าอยู่มัน
นานทำไรอนาคตเด็กน้อยเขาอนาคตที่อาจสิสดใส
แน่
ปล่อยให้เขาไปซะ บ้านเมืองมีคือมีแปรเฮมีจิตมีจอมลูกมีพ่อมีแม่
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นผู้รักผู้ใหญ่เถ่าโถมาแล้วว่างโตเสมอต้นเสมอปลายเขาก็นับหนาถือตาข้าใส่ไฟเพิงเข้าสันตัว
ครับผมครับผม
เนาะนางเนาะ
เออเว้าจั่งซี้จั่งเป็นตาฮักแหน่
โอ้โห มันคือจังคะแนนนำไว้สบายดีไหม
แสดงว่าเป็นน้ำเฉด
มันต่างกันทีเลยอ้าว ได้ยินอยู่ตัวเขาว่าอย่างนั้น
โอ้ยได้ยิน
<laughs> ข่อยบ่ได้ลงสนามน้ำมูเด้ คนนางอยู่วัดจันทร์พุทธบวชน้องเปิ้นเขาตักเอาเองแม่ <laughs> เงียร้อยมันต่างกัน นั่งตีน้องแนมตลอดสัวตบเลยแล้วเว้ย จีบสาวสิไปบอกยังหลายคว่ำแท้ไอ้สามเทือตัวพิมพ์การดเนี่ยหากินเลย
โอ้ ไอ้ปุ๊บตายปั๊บเลย
เข้าใจผิดอีกแล้ว พิมพ์การดบอลพิมพ์การดขอบดำ
พิมพ์การยังไง
พิมพ์การดหมายก็นกกันจังสีชมพูไม่ได้เอา
โอ้จะเป็นเพิ่นหวังหลายเนาะ
เดี๋ยว
อุ้ยอายุห่างกันกระดอกกระเดือ
คนสิมักสิหักกันเนี่ยอายุเนี่ยเขาถือแค่เพียงตัวเลขเนาะหล่ะเนาะ
แม่นความเจ้าอีหลีล่ะพ่อใหญ่
ว้า หนีเขาได้ไหม
ซุมผู้เฒ่าเมียเผลอ